เอาเฮ้ย วันนี้อีแม่มันมาแปลกแหวกแนวมันเปิดคลิปด้วยฉาก Happy Family เฉยฉากละครตอนเย็นของครอบครัวแสนสุขนี่ว่าก่อนหน้าจะมานั่งนิ่งๆ
นี่มันพล็อตเรื่อง หลังซีนไม่ใช่ฉากนี้นะจ๊ะ
ก็คือหยุมหัวกันแล้วหนึ่งกลุ่ม
เพิ่งแปลงร่างจากนางยักษ์ขมูขี่กลายเป็นคนดีๆเนี่ยแหละ
ลากยาวกายหยาบตั้งแต่เมื่อวานทำงานบ้านจนถึงเที่ยงคืนอีกโอ้ย
เอาวันนี้ตื่นมาตัดสินใจไม่ไปเดินหนึ่งวันละวะ
เมื่อวานเจอศึกหนักเหลือเกินเดินตากแดดไปอุ้มลูกไปเข็นรถเข็นไปด้วย
วันนี้อีแม่เลยถือโอกาสรวบตึงครึ่งเช้าแรกให้ดูว่าวันคู่นี้มันทำอะไรกันบ้าง
วันอีแม่อีลูก แล้วอีแม่ full time บ้านนี้จะเป็นนกที่ตื่นเช้าเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่า
ขอบอกเลยว่าแล้วแต่ลูกไม่มีการตั้งนาฬิกาปลุกใดๆอาหารเช้าก็จะพยายามไม่ให้เกิน
แต่
9:30
แม่บ้านนี้เตรียมอาหารเช้าให้ตัวเองกับสามีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเลยชิลเตรียมแต่ของน้องโรเบโตเบาๆ
น ตอนนี้ก็ เด็กชายโรเบโตนางชอบกินโยเกิร์ตมากแต่แม่ก็จะพยายามไม่ให้กินทุกวันเอาเป็นว่าวันเว้นวันแล้วกัน
บรรดาแม่ๆที่ฟังอยู่รบกวนหน่อยใครมีไอเดียอาหารเช้าแบบง่ายๆเด็กชอบกินนะบอกกันหน่อยสิแม่จะก๊อปปี้บ้างเพราะว่าโรเบโตตอนนี้คือเหมือนเริ่มเบื่อฝีมือแม่แล้ว
อร่อยอร่อยเด็ก อย่างเวลานั่งกินข้าวด้วยกันนางจะชอบมามองจานของแม่แล้วก็จานของตัวเองอารมณ์ประมาณว่าทำไมมันไม่เหมือนกันละมามะวันนี้อากาศก็ดีมากไม่มีแดดเลยมีแต่เมฆ
แล้วคือ เห็นไหมบอกแล้วว่าเราไม่ใช่ลูกรักพระเจ้า
วันที่ออกไปเดินถึงแม้ว่าอากาศจะดีแต่แดดก็คือเปรี้ยงเปรี้ยง
เช้านี้เหมือนอะไรดนจิตดนใจให้ไม่ไปก็ไม่รู้แต่คือไม่มีแดดเลยทุกคน
อีแม่ก็แบบเอาวะไหนลองมานั่งตัดเล็บข้างหลังบ้านสักหน่อยก็ยังดีวะเฮ้ย
ให้ได้ขึ้นชื่อว่าออกมา outdoor แล้วนิดนึง
และยังไม่ทันจะทำอะไรเลยได้เวลาทำอาหารเที่ยงอีกแล้วแม่เอ้ยวันถ้าไม่ออกไปเดินข้างนอกก็เดินวนเวียนอยู่แต่ในห้องครัวกับตู้เย็นเนี่ยแหละวันนี้ขอจัดเมนูปลาร้าฝรั่งสักนิดนึง
วัน กินกับพาสต้าดูซิว่ามันจะผสมผสานกันดีแค่ไหนไอที่เดินเข้าๆออกๆแล้วหยิบของออกมานี่คือห้องแห่งความลับนั้นเนี่ย
มันมีความมหัศจรรย์คือเราอยากได้อะไรก็เดินไปหยิบเอาในห้องนั้นเลย
เรื่องเวอร์และไม่เกินใคร
แล้วแม่เพิ่งมาสังเกตนะหลังๆมานี้น้องโรเบโตสามารถนั่งรอแม่ในเก้าอี้รอทำกับข้าวนานๆได้แล้วด้วย
คืออย่างวันนี้รอประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแน่
แต่เราก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งน้องไว้อย่างนั้นนะเข้าไปแล้วก็วิ่งไปเล่นกับน้องด้วยถ้าเป็นวันทำงานแล้วป๊าป๊า
ก็ทำคือเรา
work from home แม่ต้องทำกับข้าวแข่งกับเวลานิดนึงเพราะป๊าป๊าต้องพักเบรกมากินข้าวตอนเที่ยงพอดีแล้วนางก็ต้องกลับไปทำงานใหม่และนี่แม่ก็วิ่งขาขวิดเข้าเข้าออกออกห้องแห่งความลับอยู่นั่นแหละที่มันได้ชื่อว่าเป็นห้องแห่งความลับเพราะว่ามันมีความลับอยู่ในนั้นเอาแล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นล่ะก็มันมีความลับอยู่ในนั้นขนาดเจ้าของบ้านยังจำไม่ได้เลยว่าในนั้นน่ะมันมีอะไรอยู่บ้างจะเอาอะไรแต่ละทีก็ต้องเข้าไปคุยคุยดูแล้วยังขนาดทำกับข้าวยังวิ่งขวาขวิดเลยก็จะแบบนี้แหละวิถีแม่บ้าน
นึง มันก็จะ
full time ที่ไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีแม่บ้านไม่มีใครช่วย
แล้วนี่เราก็ใส่ปลาร้าฝรั่งลงไปหรือว่าแองโชวีเป็นตอนๆกันเลยทีเดียว
และในเมื่อมีปลาร้าถึงแม้ว่าจะเป็นปลาร้าฝรั่งก็เถอะเราก็จะขาดข้าวเหนียวไม่ได้วิถีแม่ครัวแบบ5
เรามันเป็นวิธี
บาท 10 บาท
หุงข้าวเหนียวก็ไม่เป็นแล้วหุงเอาในไมโครเวฟแล้วกันเนาะ
แต่จะว่าไปมันง่ายเวอร์อะไรเวอร์ข้าวข้ามคืนไม่พอ
ไม่ต้องแช่ แถมเวลาหุงสั้นนิดเดียวว่าเทคนิคหุงข้าวเหนียวในไมโครเวฟนี้มันคือคุณค่าที่อีฉันคู่ควร
บอกเลย
อาหารเที่ยงน้องโรเบโตวันนี้เสิร์ฟข้าวเหนียวคู่กับซอสมะเขือเทศ แล้วก็บรอกโคลีนะจ๊ะซอสมะเขือเทศมาก
ชอบกินซอส
อะไรที่เป็น base ซอสมะเขือเทศคือกินเยอะกินไม่หยุดก็คือหน้าตาพร้อมเสิร์ฟของพาสต้าปลาร้าฝรั่งรู้สึกว่าเป็นเดจาวูหรือเปล่าเหมือนเช่นทุกวันก็คือจะไม่สามารถนั่งกินข้าวแบบสงบสุขได้เลยต้องป้อนข้าวลูกไปด้วยคนสงสัยว่าทำไมต้องให้กินข้าวเหนียวกับบรอกโคลีแล้วก็ซอสมะเขือเทศมันดูไม่เข้ากันไม่เข้ากันโรเบโตนางชอบกินข้าวเหนียวมากเวลากินนางก็ไม่กินแยกอีกจ้านางต้องเอาทุกอย่างมารวมกัน
และนี่ รู้สึก จะมีคน น้อง แล้วเวลา
แล้วก็กินทีเดียวยึกยักยุกยักเหมือนจะง่วงนอนนั่นแหละไม่ยอมนอนตอนเช้าดูทรงแล้วกับข้าววันนี้ไม่น่าหมดแน่ๆเลย
นี้ดู อีแม่
น้องง่วงนอนว่าแม่ต้องเลิกป้อนก่อนแล้วพาน้องไปนอนก็อีหลอบเดิมจ้าส่วนของอีแม่ไม่ต้องสืบเลย
เอาแม่ว่า แล้ว
คือไม่ได้กินจนกว่าจะเอาน้องนอนแล้วก็ถึงมากินได้
งี้แหละชีวิตแม่
ได้กินที่หลังเขาทุกที่แต่ขอให้ลูกเรากินอิ่มนอนหลับแม่ก็พอใจแล้วเอาจริงๆ